รับดีมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าละครดังมากนะฮะแล้วก็ แล้วก็พระเอกเขาหล่อจริงนะครับ ถึงแม้เราจะหล่อไม่สู้แต่เราคิดว่าเรา เราน่าจะร้องได้ดีมั้งนะครับลองคิดดูนะครับอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอนเพลงนี้นะครับลองฟัง เนื้อยังจำไม่ได้เลย ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้น เราวันวานที่ดีต่อกัน น้องเป็นไหมฮะ หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืม ได้ไหม กลับมารักกัน เอาช่วยกันหน่อยแล้วใครดูละครบ้าง เรากลับมาเป็น ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รักแค่เธอ ในวันที่ไม่มีกันในใจของฉันว่างเปล่าไม่เคยต้องเหงาอะไรอย่างนี้เพิ่งเข้าใจ ถ้าหากฉันย้อนเวลากลับไปวันวานฉันจะไม่ทำให้เธอจากไป เอาช่วยกัน หากวันนั้นฉันทำอะไรที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอ ให้ลืมไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รักเธอคนเดียว
อะไรนะครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ แบ่งปันให้คนอื่นเขาจับบ้างนะครับขอบคุณมากครับ อีกรอบหนึ่งมาหนึ่งสองสาม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
ได้ไหมฮะ
ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจรักเธอคนเดียว ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจ รัก เธอคนเดียว
สำหรับคนที่ชอบดูละครนะหลายๆคนชอบดูละครนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีเพลงละครออกมานะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะเคยฟัง ละครของ Exact บ้างนะครับก็จะมีเพลง ละครซึ่งที่รุจร้องมาเนี่ยก็จะมีเพลงอะไรบ้างนะฮะ รักเดียวใจเดียวครับเคยฟังไหม ไม่เคยฟังเลยเหรอ อ๋อนะครับ นึกว่าหน้าตาแบบนี้เกิดไม่ทันไงอ่านะฮะอ่ะเพลงที่สอง อยู่เพื่อเธอนะครับเคยร้องมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับตอนนี้ก็ ขอบคุณมากครับนะยังมีอีกหนึ่งเพลงนะฮะที่ที่ร้องไปแล้วหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้นะครับก็คือ ฉันจะรู้จักเธอกว่านี้ได้ยังไงนะครับเพลงที่ยาวๆนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมีละครต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์นะครับของ Exact นะครับก็ คิดว่าอีกไม่นานน่าจะได้ฟังกันน่าจะได้ชมกันแน่นอนนะครับกับละครที่ชื่อว่า ลิขิตฟ้าชะตาดินนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า ว่า ใครจะมีโอกาสได้ดู teaser บ้างหรือยังมีไหม มีไหมฮะ เพลงนี้จะมีเพลงละครทั้งหมดสองเพลงนะครับอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงของน้องดิว นะครับซึ่งเดี๋ยวเราได้ฟังกันแน่นอนนะครับพร้อมกันสองเพลงนะเร็วๆนี้ก็จะมีให้ทุกคนได้ฟังกันแน่นอนมาอีกหนึ่งเพลง